สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อระหว่างตัวกล้อง sj4000 กับตัวโทรศัพท์มือถือครับ วิธีแรกก็คือเปิดโทรศัพท์ก่อนครับ แล้วก็ให้ไปที่ App Store ครับ ถ้าใช้ Android ก็ไปที่ Play Store ครับ แล้วก็ค้นหาพิมพ์คำว่า SJCam ก็กดนี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดครับ ส่วนผมดาวน์โหลดแล้ว เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ เราก็มาเปิดตัวกล้องครับ กดครับ กดที่นี่ครับ เปิดโอเค แล้วเราก็มากดปุ่ม Wi-Fi ครับ กด นี่สัญลักษณ์ Wi-Fi ก็จะเกิดขึ้น แล้วให้เราเนี่ยนะ เข้าไปที่การตั้งค่าครับ ก็ไปที่ Wi-Fi นี่เขาจะมี sj4000 มีรหัสครับ ส่วนรหัสก็ให้ดูที่นี่ครับ เขาจะมีครับรหัสที่เขาตั้งมาจากโรงงานก็คือ 1234567 8 ครับ ส่วนผมเชื่อมต่อแล้วก็คือกดตรงนี้ครับ กดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปที่แอปที่เราดาวน์โหลดมาก็คือ SJ Cam Zone ครับ ก็ Connect กับกล้องครับ Connect นี่ ภาพก็จะมานะครับ เห็นไหมเนี่ยก่อนแป๊บนึงไม่ SJ Cam แล้วก็แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขัดข้องซะแล้วไม่ครับ กดที่นี่แล้วก็ Connect ครับ Connect Connect นี่ Connect ครับ โอเค นี่ภาพมาแล้วครับ เป็นภาพถ่ายทอดสดมาครับ ครับ นี่มีไฟด้วย โอ้โห นี่ไฟของผมครับ นี่เป็นสตูดิโอครับ ผมทำสตูดิโอมาจากกระดาษเองครับ ส่วนกล้องที่ผมถ่ายตรงนี้ก็คือนี่ กล้อง Samsung J5 ครับ โอเค แอปนี้นะครับ เราสามารถสั่งการต่างๆได้โดย สมมติว่าเราจะถ่ายครับ กดถ่ายที่นี่กดถ่ายวิดีโอ กดปุ๊บถ่ายวิดีโอครับ กดที่นี่คือเปลี่ยนโหมดครับ เปลี่ยนโหมดครับ นี่คือโหมดถ่ายรูป อันนี้ time lapse แล้วก็นี่ถ่ายต่อเนื่องครับ การตั้งค่าครับ ก็ตั้งค่าได้ด้วยครับ กดที่นี่ครับ ตั้งค่าครับ ความคมชัดแล้วก็อะไรก็ตั้งค่าได้ครับ แล้วภาพที่เราถ่ายแล้วมันจะอยู่ที่นี่ครับ นี่ ก็จะดูก็ดูไปครับ ตอนนี้นะครับ ภาพมันไม่ได้อยู่ในตัวเครื่องครับ มันอยู่ใน Memory Card ของกล้องครับ เราจะใส่ในเครื่องต้องกดดาวน์โหลดครับ เดี๋ยวมันดาวน์โหลดให้ โอเค แล้วก็วิธีปิดก็คือกดที่นี่ครับ ไม่ต้องกดที่ตัวกล้องอีกต่อไปครับ กดที่นี่แล้วก็ปุ๊บ นี่ตัวกล้องก็จะดับครับ โอเค งั้นผมขอจบการสอนแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ